Hello everyone, welcome to Mini English Program MEP at Muang Nakhon Ratchasima School. Our program focuses on English language learning for 18 hours per week with foreign teachers, working together with Thai teachers as co-teachers in our classrooms. Our dedicated teachers use fun and interactive methods to help students listen, speak, read, and write in English with confidence. MEP is designed to help you feel at home while building your knowledge. ที่โรงเรียนเมืองนครราชสีมา เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของนักเรียน และเตรียมความพร้อมให้พวกเราเป็นพลเมืองที่มีความสามารถในชุมชนสากลโลก ในยุคที่ภาษาอังกฤษทำหน้าที่เป็นภาษาสากลสำหรับการสื่อสาร การศึกษา และอาชีพ โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญอย่างยิ่งของการสร้างรากฐานทางภาษาที่แข็งแกร่ง เป้าหมายของเราคือการก้าวข้ามอุปสรรคในการสื่อสารและส่งเสริมให้นักเรียนใช้ภาษาอังกฤษอย่างเต็มศักยภาพ ดังนั้น โรงเรียนเมืองนครราชสีมา จึงภูมิใจนำเสนอ Mini English Program หรือ MEP หลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อส่งเสริมสภาพสิ่งแวดล้อมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่สนุกสนานและเป็นระบบ ที่นี่นักเรียนจะได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมทางวิชาการที่หลากหลายและเน้นการมีส่วนร่วม ด้วยโครงสร้างหลักสูตรแบบเร่งรัดของเรา นักเรียนจึงได้เรียนภาษาอังกฤษเป็นเวลา 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพื่อให้เกิดความเป็นเลิศในด้านทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน นอกจากนี้หลักสูตร MEP ยังร่วมการใช้ภาษาอังกฤษในวิชาหลักอื่น ๆ นักเรียนจะได้สนทนากับครูต่างชาติตลอดทั้งวัน และจะได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เป็นภาษาอังกฤษ แนวทางนี้ส่งเสริมการประยุกต์ใช้ภาษาในบริบททางวิชาการอย่างแท้จริง ผลที่ได้จากโปรแกรมนี้คือ นักเรียนที่มีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารและการแสวงหาความรู้ สิ่งเหล่านี้เป็นคุณลักษณะสำคัญของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ที่พร้อมจะแข่งขันในระดับนานาชาติ โครงการ Mini English Program โรงเรียนเมืองนครราชสีมา ขอเชิญชวนผู้ปกครองและนักเรียนที่สนใจ เข้าร่วมกับเราในการสร้างรากฐานสู่ความสำเร็จ และเปิดประตูสู่โอกาสระดับโลก